สวัสดี
ค่ะคุณพี่ป้า
ครับ
อะไรคะ
ครับ
อะไรคะคุณเอามาแล้วค่ะ
พี่แฟนคลับทุกคน
พี่หาทุกคนพี่รักคุณนะคะ
ขอบคุณที่รักทีพีนะครับ
ที่รักทีพีนะคะขอบคุณค่ะที่รักทีพีนะคะค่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 ะ
ไหนมองแบบนี้ไปสิ อีตัวสตัวเน่ อันเน่
ขอพี่ดูได้ไหม
เออได้เดียวเลยน้องพี่ทำทำตาทำตาขวางให้มีกัน
ไปใส่
ไปข้างนอกไปไปนั่งข้างนอก
อยากไปคนหลาย พี่ พี่
บอกพี่ทางบ้านว่ารักป้าเอ็มไหม
รัก
รักมากไหม
รักมาก
โอ้โหป้าเอ็มสวยไหม
สวย
สวยเหมือนใคร
เหมือนนางฟ้า
โอ้โหไปได้
หายยัง
ฮะ
หายยัง
ยัง หนูต้องพักผ่อนก่อน รู้จักคำว่าพักผ่อนไหม
หายแล้วมั้ง
ยังไม่หายมั้ง
สวัสดีค่ะพี่นุ๊กเอาละคะจุ๊บจิ๊บ สวัสดีพี่ป้า พี่ป้า พี่ป้า รักนะ บาลาบาลา
จุ๊บ
สวัสดีค่ะพี่นุ๊ก ค่ะพี่ป้า พี่ป้า พี่ป้าเราละค่ะเราละค่ะแบบบลาบลา